สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาเปิดเผยปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยดี ปุ๋ยวิเศษ เปลี่ยนเยี่ยวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเว้าภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสานสลับกันไปเนาะ เปลี่ยนเยี่ยวเนาะจ้ะ เปลี่ยนเยี่ยวให้เป็นทองคำเนาะ สุดยอดอีหลี อันนี้เล็กมาเคยเว้าหลายเทื่อแล้วเนาะจ้ะ ปุ๋ยตัวนี้เล็กเคยแชร์ลงแล้วนะคะ ประมาณสองครั้งนะ ก่อนหน้านี้ และได้ใช้ ลองใช้ ทดลองใช้มาแล้ว สวยมากค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ปุ๋ยฉี่ปุ๋ยเยี่ยวนี่นะคะ คือผ่านงานวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะ คือบางคนน่ะ อยากจะใช้ปุ๋ยนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ต้องเลย ใช้ปุ๋ยที่เรามีอยู่นะ บางคนนะคะ เสียเงินไปซื้อปุ๋ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใส่อย่างนั้นอย่างนี้ ใส่เยอะใส่น้อยนะคะ บางทีพืชเราก็เหลือง ให้ใช้ปุ๋ยตัวนี้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายเลย เดี๋ยวเล็กจะเปิดให้ดู และวันนี้เล็กจะมาแชร์สูตรที่เล็กทำนะคะ ว่าทำอย่างไร อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยเยี่ยวนะคะ เดี๋ยวเล็กเปิดให้ดูนะ อันนี้เล็กเอาใส่ในถังดำเนาะ นี่เห็นไหม คือบางคนนะคะก็จะบอกว่า เอ้ย มันสกปรก จริงๆ แล้วนะคะ ฉี่ของคนปัสสาวะเนี่ยมันผ่านการกรองนะคะ จากระบบของร่างกายเรามาแล้ว แล้วคุณหมอก็บอกแล้วนะคะ ว่าเยี่ยวน่ะมันเป็นสิ่งที่กรองออกมาแล้วสะอาดเนาะ ในสมัยพุทธกาลกินเยี่ยวด้วยนะคะท่านผู้ชม กินเยี่ยวในการรักษาโรคเนาะ ฉะนั้นเล็กก็เลยเป็นคนที่ไม่คิดมาก เพราะว่าเล็กเป็นคนที่รักดินรักพระแม่ธรณีมากนะคะ รักพระแม่ธรณีมากนะคะ เพราะฉะนั้นปุ๋ยอะไรที่ทำแล้วบำรุงดินได้เนี่ย เล็กจะทำนะ สังเกตว่าเล็กทำปุ๋ยเยอะมากนะ ขนาดตั้งชื่อเพจนะคะ ยังชื่อว่า <laughs> ลูกพระแม่ธรณีแอนแผ่นผ้าสีขาวนะคะ คือความตั้งใจของเล็กก็คือเล็กจะบำรุงดิน เพราะจริงๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เราได้กินได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิล ผลไม้วิเศษอะไรก็ตาม เกิดขึ้นมาจากดินทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเล็กก็เลยต้องการบำรุงดิน บำรุงพืช อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเล็กจะแชร์ว่าเล็กทำยังไงนะคะ ก็คือเล็กจะเอาถังนะคะ มาไว้เนี่ยมีฝาปิดเนาะ แล้วเราก็เก็บฉี่ของเรานะคะ เก็บฉี่ของเรามาใส่กระโถนแล้วก็มีฝาปิดนะ เล็กจะใส่กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายนะคะ แต่ตอนแรกเลยตรงเนี้ยนะเล็กใส่กากน้ำตาลนะคะ เพราะว่ากากน้ำตาลมันมีความหอม แล้วเล็กหมักไว้ก่อนนะท่านผู้ชม กากน้ำตาลอ่ะ เล็กหมักไว้อย่างต่ำ 3 เดือนนะคะ ที่ฉี่เราอ่ะเติมลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย คือเล็กจะมีอยู่หลายถังนะคะ ก็เติมลงเรื่อยๆ ผ่านไป 3 เดือนก่อนในการหมักกากน้ำตาลอ่ะ เล็กถึงจะเอาฉี่มาใช้ หรือมีอีกกรณีหนึ่ง ถ้าใครไม่ต้องการหมักนะคะ ก็คือให้ใช้ได้เลย ใช้ฉี่หรือเยี่ยวของเราเนี่ยได้เลย ใช้ฉี่ของเยี่ยวเราเนี่ย หนึ่งส่วนต่อน้ำสองส่วนนะคะ เนาะ แล้วก็ไปรดได้ทุกวัน ต้นพืชผักต่างๆ ได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเล็กจะทำให้ดูนะ อันนี้ก็คือที่เล็กหมักกากน้ำตาล เพราะกากน้ำตาลน่ะมีความหอมนะคะ นี่นะ เดี๋ยวจะตักไปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำให้ดูว่าใส่อะไรบ้างมันถึงสวยนะคะ ตอนนี้คือ บังคับเลยให้ทุกคนในครอบครัวนะคะ <laughs> เก็บฉี่ไว้ให้เล็กเพราะเล็กบอกเลยนะ ใส่อะไรก็งามนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไมถึงมีความเชื่อแบบนี้เพราะเห็นมากับตา เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ พ่อกับแม่จะแบบว่าเยี่ยวใส่กระโถนใช่ไหม แล้วเอามารดน่ะก็คือมะกรูดดกมากนะคะ ดกจริงๆ แล้วก็มะนาวนี่ดกเก็บกินได้ทั้งหมู่บ้านเลย คือเล็กก็ไม่รู้เนาะตอนนู้นน่ะ คือพ่อจะเอามารดนะคะ ต้นกล้วยต้นอะไรแบบเนี้ย เล็กก็เลยมาทบทวนโอ้มันจริงด้วยเนาะก็เลยมาทำนะคะ โอเคเนาะนี่เล็กจะตักไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปรดให้ดู และปุ๋ยสูตรนี้รดได้ทุกวันนะคะท่านผู้ชมอยากให้งามมากงามน้อยทำเลยเนาะนี่เห็นไหมเนี่ยเล็บคุดรังกาที่จริงมันจะสวยกว่านี้อีกนะ ก็คือดูสิคะดูใบเนี่ยค่ะ คือมันใกล้ปุ๋ย ตรงนี้ก็ใช่นะคะท่านผู้ชม คือมันใกล้ปุ๋ยไง เล็กก็เอา1ฝานะคะลดลงไป เล็กใช้ร่วมกับพวกปุ๋ยคอกด้วยนะ นี่ค่ะ เนี่ยจริงๆมันจะสูงกว่านี้ก็คือเล็กตัด มีกิ่งใหม่เล็กก็ตัดนะคะ ตัดไปชำขยายเรื่อยๆดูสวยไหม เนี่ยใบเขียวนะคะ แล้วก็เงาด้วย เล็กลดไปแล้วนะเมื่อวาน เดี๋ยวเล็กจะไม่ลดนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเนี่ย เห็นไหม ใส่ซะหน่อย นี่นะคะ นิดหน่อย ลงไปเพราะเล็กยังไม่ผสมน้ำเนาะ ป่ะ เดี๋ยวมาดู อันนี้คือพริกนะคะ พริกที่ปลูกไว้เริ่มเขียว เดี๋ยวมาดูทางนี้ นี่ค่ะ จะให้ดูผลของการใช้ แล้ววันนั้นมะเขือเทศใช่ไหม ที่เล็กบอกว่าใส่ ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ วันนั้นเห็นไหม ที่ถ่ายไปแค่ไม่กี่วัน เห็นไหมว่าพริกใบเหลืองๆนี่พิสูจน์ได้เลย พริกเปลี่ยนเป็นใบเขียวทันทีเลยค่ะ ดูผ่านไปแค่ คลิปก่อนหน้านี้นะที่เล็กลงไปอ่ะ ไม่ถึง4วันมั้งคะ นี่เห็นไหม เห็นผลเลย อันนี้คือความจริงนะคะ แล้วก็สะระแหน่ เห็นไหม เริ่มแตกยอดใหม่ แล้วก็นี่ดูค่ะ มะเขือเทศ เนี่ย เห็นไหม ลูกใหญ่ขึ้นเลย เนาะ แล้ววันนี้นะคะ เล็กก็จะมารดด้วยปุ๋ยตัวนี้แหละ เปลี่ยนเยี่ยวให้เป็นทองคำ โอเค เล็กจะทำแบบนี้นะคะ อาจจะยาวหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูน้ำหมักที่เราใช้ในการแช่ผักด้วยนะคะ คือบางคนอาจจะคิดนะว่าเอ้ยผักที่ตลาดเขาใช้อย่างนี้ ไหม แน่นอนค่ะ พี่สาวเล็กเล่าให้ฟังนะคะ คนภาคกลาง คือแกทำแบบนี้เลย แกเก็บฉี่ไว้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ปลูกผัก เลี้ยงลูกจนจบปริญญาหลายคนนะคะ อันนี้เรื่องจริงคือเขาทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ ผักสวยๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดจากความสวยเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะ เป็นปุ๋ยตัวนี้ด้วย เพราะว่าพี่เล็กอ่ะเห็นกับตาเลยนะคะ แกเล่าให้ฟังเนาะ เก็บแล้วก็ผักงามมากนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเปลืองเงินในการซื้อปุ๋ยแพงๆเลยเนาะ นี่ค่ะ ฉะนั้นวันนี้เล็กก็เลยจะมาบอกวิธีการล้างผักให้สะอาด ถ้าใครคิดนะคะ แบบว่าอุ้ยฉี่ของคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูน้ำหมักเอาไว้ล้างผักนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู นี่ มาดูเลยค่ะ นี่ อันนี้ผักชีไปเรื่อยดูสิคะ แต่ละอย่างสวยมาก ดูสิคะ มันฟื้นใหม่ แม้กระทั่งกระเพราเล็กก่อนหน้านี้เหลืองนะคะ เล็กเอามาลด เนี่ยค่ะ ปุ๋ยตัวนี้แหละ ดู อันนี้มหัศจรรย์มาก ไม่ได้เห็นนานขนาดผ่านไปผ่านมานะคะ เมื่อวานมาดู เฮ้ย มันติดแล้ว นี่ค่ะ พริกติดเม็ดแล้ว เนี่ย อันนี้เล็กเพาะจากเมล็ดเลยนะคะ เอาต้นกล้ามาชำใส่กระถางเล็กๆเอง เห็นไหมเนี่ย เนี่ยโตและเด็ดนะคะท่านผู้ชมเล็กเด็ดยอดนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่ะ เด็ดยอดแตกกิ่งใหม่ นี่เด็ดอีกนะคะ เนี่ยเพื่อให้แตกกิ่ง เนี่ยค่ะ สวยไหมเขียวไหมเขียวมาก ปุ๋ยตัวนี้เลยคือน้ำหมักชีวภาพเล็กจะผสมกันเลยนะคะท่านผู้ชมน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้เลยนะคะ ปุ๋ยตัวนี้เลย ใส่สลับกันไปค่ะ แล้วก็รดน้ำแค่นี้จริงๆ เล็กถึงทำปุ๋ยเยอะนะคะ ให้ทำปุ๋ยใช้เองมันง่ายจริงๆ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นมิราเคิลนะคะ เล็กรู้แล้ววิธีการทำให้มันสวยก็คือลดลงไปเลยค่ะ นี่ แบบนี้เลย ใบไหนที่ไม่สวยนะคะ แห้งแดดเอาออก ลดลงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นดินปลูกดินถุงดินอะไรนะคะ ใช่เลย นี่ค่ะ เนี่ย พริกเด็ดยอดเห็นไหมอย่าใจร้อนนะ อย่าให้มันโตไวค่ะ เด็ดยอดออก นี่ ดูหอมค่ะ ก่อนหน้านี้ต้นเล็กๆเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่หมดเลย เนี่ยพริกดูค่ะ สวยไหม สวยมาก ดูค่ะ สวยมาก เขียวมากหอมดูค่ะ นี่มะเขือเทศ รดได้ทุกวัน กุ้ยช่าย อันนี้ต้องเอามาออกมาด้านนอกนะคะ กุ้ยช่ายเนี่ยชอบแดด เพราะตรงนี้มันเป็นร่มรำไร พริกชอบร่มรำไรนะคะ อันนี้ผักแพรว ลดลงไปเลย ไม่ค่อยได้มาเด็ดยอดเนาะ ต้องเด็ดยอดออกนะคะ มันจะแตกพุ่มสวย นี่ค่ะ รดลงไปเลยเนี่ยค่ะ มะเขือเทศสวยมาก ดูค่ะ แดงสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ นี่แหละ เนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง มาค่ะ พริกเห็นผลทันตาเลย ดกมาก เนี่ยค่ะ เม็ดสวยมาก ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ดูเม็ดใหญ่มาก ยาวมาก ดูค่ะ เนี่ย เนาะ แล้วต้นนี้เห็นผลแบบแป๊บเดียวค่ะ ดู ดกมาก ดูค่ะ เนี่ย ติดดอก เต็มเลยค่ะ เนี่ย ดูค่ะ ทางเนี้ย เนี่ยค่ะ ง่ายๆ เนาะ แล้วก็ดูใบไผ่ค่ะ แล้วเอามานะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอก นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่กล้วยใส่อะไรนะคะ สลับกันไป นี่คือเราใช้ปุ๋ยที่เราทำเองเลยนะคะ นี่รดให้เห็นเลย นี่รดได้ทุกวัน แล้วก็เรารดน้ำตามก็ได้ รดน้ำก่อนก็ได้เนี่ยค่ะ นี่ สวยมากเนาะ มีอีกหลายที่ แต่ว่าถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อน ดูสิคะ ทุกอย่างสวย ทั้งๆที่ตอนเนี้ยเป็นหน้าแล้ง หน้าแล้งมันจะบรรยากาศมันจะแห้งนะคะ มันจะแบบดูดน้ำแบบออกไปจากดินของเราอะไวมากนะคะ มันจะแห้งเนาะ น่ะ ด้านล่างนะคะ เห็นไหมเขียวๆอ่ะ นั่นคือพริกนะคะ เล็กเอาพริกโรยเนาะ มีกระถางที่ว่างก็โรยลงไปเลย อันนี้พวกมะม่วงทองดำต่างๆนะคะ <laughs> เพาะไว้หลายพันเนาะ มันก็ลืมนี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กก็ต้องการมาสื่อว่าให้เรานะคะ เก็บฉี่ของเราไว้เนี่ย เพราะว่าในนั้นนะคะ มีธาตุอาหารที่พืชต้องการ แล้วก็สามารถบำรุงดินได้ด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยง่ายๆ ปุ๋ยฟรีที่เรามีนะคะ นำมาใช้ได้เลยเนาะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เล็กหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะสำหรับการปลูกพืชผักให้สวยและงาม ขอบคุณนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาไปดูน้ำหมัก เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูน้ำหมักเอาไว้แช่ผักล้างผักนะคะ ให้สะอาดปลอดภัยจากสารพิษนะคะ